ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อนะครับ ครับ อันนี้คือข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ในพื้นที่นาประมาณ 3 ไร่นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 2 กำครับ 2 กำใหญ่ๆ นะครับ นี่คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นาดำหนึ่งต้นนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวนะครับ กำจัดข้าวดีดข้าวเด้งไปแล้วนะครับ นี่แหละครับ ก็ให้พี่น้องชมไปนำกันนะครับ ว่านะครับ ปลายข้าวนะครับ ใบข้าวนะครับ อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับ นั่นก็คือจะบ่มีข้าวสูงนะครับ บ่มีข้าวสูง บ่มีข้าวแกมนะครับ บ่มีข้าวแจม ข้าวเด้งขึ้นมานะครับ นั่นก็คือเกี่ยวออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือเก็บเกี่ยวออกแล้ว นี่ครับ ได้ประมาณ 2 กำนะครับ ก็เป็นข้าวเหนียวล้วนๆ นะครับ เป็นข้าวเหนียวที่เพิ่นอาจจะกลายพันธุ์นะครับ ส่วนข้าวเหื้อข้างคันบ่ทันได้เก็บออกนะครับ ยังอยู่พุ้นอยู่นะครับ นี่นะครับ เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ที่ผมเองก็ให้ความสำคัญและก็ใส่ใจนะครับ สำหรับแปลงนี้เป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ ส่วนอีกไฮ่ถัดมานะครับ ก็เก็บเกี่ยวออกคือกันนะครับ นี่ครับ เป็นน่าน 59 เบอร์ 18 นะครับ รวงยาวนะครับ นี่ครับ ก็เก็บเกี่ยวออกแล้วนะครับ ข้างบนตอนนี้กำลังสูบน้ำลงมาใส่นะครับ สูบน้ำลงมาเติมนะครับ ใส่นานะครับ เพราะว่าพิกัดนาที่ผมปลูกจะเป็นแบบขั้นบันไดนะครับ ปู้นครับ ข้างบนถัดขึ้นไปที่ได้ยินเสียงเครื่องนะครับ ตัวนั้นจะมีมาข้าวหอมสยามนะครับ หรือว่ามะลิเตี้ย แล้วก็ กข 24 นะครับ หรือว่าสกล 72 นะครับ แล้วถัดลงมาเป็นน่าน 59 ส่วนทางพุ้นนะครับ จะเป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ก็คาดว่าจะใช้เวลาสูบอยู่ประมาณ 3 มื้อพุ้นละครับ นะครับ ก็จะสูบใส่ให้มันหมดเลยนะครับ เพราะว่าข้าวกำลังจะก้มนะครับ ถ้าบ่สูบใส่ก็ย้านเพิ่นบ่ก้มนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือยังต้องการน้ำอยู่ แต่ว่าบ่ต้องการหลายนะครับ ถึงบ่ต้องการหลายแต่ก็ต้องเติมให้นะครับ ก็แก้ปัญหานะครับ ตามบริบทนะครับ หรือว่าตามที่วางแผนงานไว้นะครับ ถ้าฝนแล้งหรือว่าน้ำบ่พอก็สูบจากหนองจากบ่อใส่นะครับ ซึ่งวางแผนไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ สำหรับการเฮ็ดนา อาศัยฝนธรรมชาติก็จะลำบากเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีวิธีการวางแผนป้องกันไว้นะครับ หรือว่าแก้ไขนะครับ เท่าที่จะเฮ็ดได้นะครับ นั่นก็คือการขุดบ่อนะครับ พี่น้องหลายคนหลายท่านก็มีโซลาร์เซลล์ครับ ตัวนั้นก็แฮ่งดีนะครับ ส่วนผมเองผมจะใช้สูตรขุดบ่อนะครับไว้นะครับ แปลงละไร่นะครับ ไว้ใส่น้ำ บ่ว่าสิเป็นตกกล้านะครับ สูบตกกล้า สูบใส่กล้า หรือว่าสูบใส่ข้าวนะครับ ส่วนที่เหลือกะเอาไว้กินปลานะครับ ถ้าเพิ่นมีนะครับ ก็คือวัตถุประสงค์หลักก็คือเอาไว้สูบน้ำใส่ข้าวใส่นานะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องครับมาอัปเดตนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ อีกหนึ่งท่งนะครับ สำหรับแปลงเมล็ดพันธุ์แปลงนี้นะครับ ก็เพิ่งปลูกปีแรกนะครับ ครับ สำหรับที่เห็นอยู่นี่ก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ โอเคนะครับ กราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณ FC นะครับ อีพ่ออีแม่นะครับ FC แฟนเพจอ้ายชายนะครับ ลุงอาป้าน้าบ่าวเบิดสุผู้สุคนนะครับ ที่ทักทายเข้ามานะครับ เทิงให้กำลังใจ เทิงสั่งจองเมล็ดพันธุ์ แล้วก็สอบถามนะครับ แต่ละสายพันธุ์ก็ยินดีนะครับ ยินดีแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับ ผมก็ยินดีรับฟังนะครับ มีอิหยังจะแนะนำก็ โอ้ ยินดีนะครับ ครับ ก็